ลุงยอมรับว่าเมาไหมเนี่ย
ครับ
เมา
ครับ
โอ้โห อันตรายนะเนี่ย แล้วขับไปไหนมา ขับจากไหนมา ไปรับคนงานมาเหรอลุง
ครับ
เหล้าขาวไง โอ้โหเหล้าขาวมานั่งบริหารร่างกายดิเดี๋ยวเกินห้าร้อยตายเลย ตรงนี้ก็ต้องเป่ากันแล้ว เนี่ย เส้นขาวอ่ะเส้นขาวอ่ะเอาตรงนี้นี่นี่นี่เริ่มเริ่มเริ่มตรงนี้
เส้นนะ
การเดินนะ เดินให้ตรงเนี่ยเดินป้ายขาอย่างนี้เนี่ยดูตัวอย่างเนี่ยเดินเนี่ยเดินเงี้ยเนี่ยให้ไม่ให้กลางมือด้วย
นี่
เอาเซทำไมเล่า ไปลงขาอ่อนเลย ไปลงขาอ่อนเลย
เขาเป็นยังไงนะเขาไปโรงพักไปไง
ไปโรงพยาบาลมันเดินไม่ได้เลยขาอ่อน
ไม่ใช่ครับพี่
ไม่ไหวจริง
อ๋อตอนแรกเป็นไรไม่เป็นไร
ๆไม่เป็นไรตอนแรกยังเดินได้เลย
เอาไปโรงพักเลย
เดินไม่ได้ต้องมาคล้องปีก
รถเข้ามาพอดีเหตุป้ายล้ม ก็ถึงได้มามีคนข้างบ้านเขาบอกตรงตรงที่อยู่ที่เกิดเหตุเขาบอกรถบัสคันนี้ชนผมก็ตามเข้ามารถจอดอยู่ตรงนี้ครับห่างจากนั้นประมาณห้าสิบเมตรก็มาเปิดดูประตู เปิดประตูคนขับคนขับก็หัวซบพวงมาลัยแล้ว